การต่อสู้ที่แท้จริงไม่ได้เริ่มต้นบนสนามรบ แต่มาจากการวางแผนอย่างรอบคอบ และการตัดสินใจที่แม่นยำ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง แรงบันดาลใจคนสู้ชีวิต วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของฮันเหวิน นักวางแผนและนักรบผู้กล้าหาญที่ใช้สติปัญญาและความกล้าหาญในการนำพากองทัพผ่านพ้นอุปสรรคและชัยชนะในสนามรบ ฮันเหวินเป็นที่รู้จักในฐานะนักวางแผนที่มีความเฉียบแหลมในการคิดและวิเคราะห์ เขาสามารถมองเห็นโอกาสในวิกฤต และใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนากลยุทธ์ที่เหนือกว่าศัตรู การวางแผนของเขาไม่เพียงแต่ช่วยให้กองทัพชนะการรบ แต่ยังช่วยลดความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นได้ เมื่อถึงเวลาต่อสู้ ฮันเหวินไม่เคยยืนอยู่เบื้องหลัง แต่เขาจะนำทัพเข้าสู่สนามรบ ด้วยความกล้าหาญและมุ่งมั่น ความสามารถในการผสมผสานระหว่างการวางแผนที่รอบคอบ และการลงมือปฏิบัติอย่างแน่วแน่ทำให้เขาเป็นที่ยอมรับและเคารพในฐานะผู้นำผู้กล้าหาญ ฮันเหวินแสดงให้เราเห็นว่า การเป็นผู้นำที่ดี ต้องมีทั้งความเฉียบแหลมในการวางแผน และความกล้าที่จะนำทัพเข้าสู่สนามรบ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่อง แรงบันดาลใจคนสู้ชีวิต เพื่อรับชมเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจอีกมากมาย